ส่วนวันนี้ครับ เรียกได้ว่าถ้าคู่ VIP เนี่ยก็เป็นคู่ระหว่างพาเลซกับลิเวอร์พูลนะครับเป็นทัศนะที่ค่อนข้างชัวร์นะครับก็สามารถเข้ากลุ่มไปรับทีเด็ดได้นะครับส่วนคู่2นะครับแมนซิตี้เจอฟูแล่มในพรีเมียร์ลีกนะครับให้เชียร์ฟูแล่มครับเชื่อว่าแพ้เต็มที่ก็แค่1-2นะครับแล้วยิงกันเยอะสกอร์สูงคู่3ครับอาร์เซนอลเจอเซาแธมป์ตันอาร์เซนอลขยี้แน่นอนครับฟันธง 4-0 นะครับอาร์เซนอลชนะและสกอร์สูงคู่ที่4ครับเลสเตอร์เจอบอร์นมัธคู่นี้เชียร์บอร์นมัธครับฟันธงบอร์นมัธบุกชนะ 2-1 และสกอร์สูงคู่ที่5ครับเบรนท์ฟอร์ดเจอวูฟคู่นี้เชียร์วูฟนะครับฟันธงจบ 1-1 และสกอร์ต่ำคู่ที่6ครับเอเวอร์ตันเจอนิวคาสเซิลคู่นี้เชียร์เอเวอร์ตันครับฟันธงจบ 2-2 และสกอร์สูงคู่ที่7ครับเลเวอร์เจอโฮลสไตน์คิวถล่มแน่นอนครับฟันธงเลเวอร์ชนะ 3-0 ขึ้นไปและสกอร์สูงนะครับคู่ที่8ครับอินเตอร์มิลานเจอโตริโนให้สวนเชียร์โตริโนครับเชื่อแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวนะครับแล้วก็น่าจะสกอร์สูงด้วยเชียร์โตริโนและสกอร์สูงคู่ที่9ครับเรอัลมาดริดเจอบียาร์เรอัลคู่นี้ยิงกันเยอะแน่นอนให้เชียร์สกอร์สูงชัวร์สุดและเชียร์ที่บียาร์เรอัลเพราะเชื่อว่าแพ้มาดริดแค่ลูกเดียวหรืออาจจะมีมุมเสมอนะครับนี่คือ9คู่ประจำวันนี้นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจได้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ